นะครับ เราก็จะมาทดลองขับ Toyota t a v o นะครับอ่านี่ตัวใหม่เลยนะครับหล่อๆ Prerunner ยกสูงเลยมาโอ้ขนาดตัวท็อปยังได้เป็นเบาะผาซื่อๆพี่น้องเอ้ยนะครับ ตัวท็อป เครื่อง 2.8ส่วน อันนี้ไม่ใช่ 4 wheel นะครับ ไม่ใช่ 4 wheel นี่มานำเสียบิ๊กเสียบอสถ่ายรูปก่อนบ่อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปใช่ไหมเนี่ย
เราไม่พูดเดี๋ยวมันได้คลิป
เออ ไม่ใช่ตัวท็อปอันนี้เป็น 2.8
ไม่ใช่ตัวท็อป
Overland นี่ก็คือสี่ body top กัน แล้วก็อันนี้ตัว
Travo
อันนี้ตัว Prerunner กับตัวธรรมดาครับมันจะแยกกัน
อ๋อ โอเค จะแยกกัน
ใช่
Travo ก็คืออันนี้ธรรมดาแต่ถ้าเกิด
ใช่ครับ
ครับ
Overland คือตัวท็อป
Overland ก็จะเป็นตัวท็อป
โอเวอร์เลย
เป็นตัวท็อป
แล้วแล้วก็ Overland Plus ก็จะท็อปกว่า
อ๋อโอเค ได้ครับ ขอบคุณมาก
ตัวทัดก็คือท็อปสุด
ท็อปสุด
นะครับ ซื้อวะครับ
บ่ซื้อครับ
ไม่ยังก็มาซื้อครับ
บ่มีเงินครับ
บออ๋อบอกมีเงินนะครับ โอ้ยก็ยังชั่ว โอ้โห ดูสิครับไอ้สนิมขึ้นคัดสียัง เสียเอกดูสิ
ยัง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 
ยังไม่ขึ้นนะเออพ่นไว้แล้ว หรือว่าเราจะเอาฟอร์จูเนอร์ดีว่า ช่วงนี้เงินเหลือ
นี่
ช่วงช่วงนี้เงินเหลือไง
เหลือเยอะ
เหลือเยอะเลย
เราไม่เอาหรอกฟอร์จูเนอร์
เวลาเลย
เรามีแล้ว
อ้าวโอเคคันไดคิงแต่เนาะเออนะครับ
เอาอีกคันไหมครับเสี่ยยะ
กำลังดูอยู่ว่าจะเอา Travo หรือว่าเอา Fortuner ดีนะครับ หรือว่า
สั่งไข่ไปก่อนครับ
จะรอนี้ไอ้อะไรนะ ไอ้ไอ้ตัวนั้นอะโตโยต้าอะไรนะ
เอ็กเซอร์
FJ Cruiser
เออแลนด์ครูเซอร์แลนด์ครูเซอร์ใช่ เออ เราอยากได้ตัวนั้นอะ
นี่มึงทำอาชีพอะไรวะเนี่ย มึงรวยแท้วะเออมึงสแกมเมอร์ไหมเนี่ย
จริงๆแล้วลูกค้าที่ผ่านเสี่ยยะที่มาจากปีคอมอ่ะ
นี่ อ่า ครับ
นั่นแหละ
โอเสียยาวหมดเลย
สวัสดีครับ
นี่ เดี๋ยวรอดู รอทดลองขับกับเสี่ยบิ๊กครับ แล้วการจะดูว่าเสี่ยบิ๊กจะตัดสินใจซื้อไหมวันนี้
กูก็บอกว่าป้าเอาไว้รถใช้งาน
อ่า
คันหนึ่งอุดหนุน
อ่า.